คนวันนี้จะพาเก็บผักบุ้งต่อจากเก็บยอดมะขามเลยนี่เอาไปผัดเอาไปผัด
ผักบุ้ง ผักบุ้งแคระ
ผักบุ้งแคระ ตัด พาไปผัดน้ำมันหอย
รวบเหมือนกับรวบต้นกล้าเลยพี่
นั่นละอย่างนั้นละ
รวบต้นผักบุ้ง
นั่นละ
รวบต้นกล้าเลย หัวเก็บอยู่ที่ต้นมันไม่เสร็จ
ตัดนั่นแหละ เขาตัดอย่างนั้นแหละพี่เขาเดี๋ยวเขาจะแตกใหม่แน่น
น้อง ไปเลือกเอาเอง
ค่ะ มาเลย นี่เห็นไหม
กินได้ก็กิน
กำลังอร่อยเลยรุ่นนี้กำลังอร่อยเลย นี่น้องได้เมนูแล้วผัดกินกับข้าวถ้วยหนึ่งจบ อยากมากเลยนี่มันติดใจมากมันกรอบ อร่อยมากผักบุ้งเราปลูกเองนี่มันสดแล้วแบบ กินมีความสุขมากนะพี่กัน เวลากินอะโอ้โหแบบเฮ้ยแค่ผัดผักบุ้งกับข้าวสวยนี่จบเลย
มันไม่ต้องกังวลอะไรอะกิน
ไม่แล้ว ไม่น่าเชื่อว่ามันอร่อยแบบกรอบอร่อย ปลูกเองอะดีสุดเนาะ
ไม่มีที่ไม่มีทางก็กระถาง
นิดเดียวนี่
ทำเป็นคอนโดก็ได้ที่พี่เห็นที่เขาปลูกกันนะ
ใช่
กระถางได้ๆนี่ตะกร้าได้ๆแบบนี้ก็ได้
นี่ สวย
ไม่จำเป็นต้องไปซื้อกระถาง
ใช่ จริงๆแบบคุยๆประมาณ2 ตารางเมตรนี่อู้ได้กินแล้ว
ถังน้ำแต่กะละมัง รั่ว
ดูนี่โอ้โห <laughs> ดู ดำดำ ไอ
อะไรดำอ่ะเนาะ ใจไม่ดำนะพี่นะใจดี
<laughs> โต ตัดกับเขียวเลยเขียวขาว เสื้อขาวตัวดำผักเขียว งาม สวยงาม ได้เยอะ เยอะเลยนี่สวยๆค่ะสวยๆสดๆให้หมดให้หมด จะได้ขึ้นพร้อมกัน
นี่ไอ้นี่เอาไปต้มอร่อยเหมือนกันยอดมัน
ต้องทำน้ำพริกปลาทู
ทำให้น้ำพริกเปรี้ยวๆ
พริกปลาทู
ตัดจากถนนจนมาเข้าป่า
โอเค
ลึกๆแล้วนะคะ มาแล้วก็ตัดตรงนี้เลย
พี่จับตะกร้าถ่ายรูปหน่อยเร็ว
มือมันบอลนะมันตัดตก
<laughs> ต่อเนื่องโอเคมาให้ดูหน่อยให้เขาดูหน่อยโอ้นี่สวยๆมีทั้งยอดมะขามผักบุ้งเยอะแยะเลย
ผักบุ้งเล็กๆนี่เยอะแยะ
โอเคนะคะก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ